สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้เราก็จะมาพบกับเกม ark valguero นะครับโอเคมันก็เขียนคำว่า valguero อยู่แล้วนะครับโอเคส่วนตัวละครผมก็เลือกไปแล้วครับทำไมผมต้องเลือกตัวผู้หญิงนะครับเพราะว่าผมเล่นตัวผู้ชายไม่ถนัดนะครับมันไม่พิ้วนะครับโอเคตามจุดเกิดของเรานะครับเดี๋ยวเราเอาที่มันสบายสบายดีกว่าครับเอาตามไหนเลยด้วยกันนะโซนไหนดีโซนไหนดีโซนเหนือสุดงั้นผมเอาโซนนี้ดีกว่าครับอ่าโซนที่หนึ่งเลยครับโอเคงั้นเราไปเกิดกันเลยครับไปเกิดกันเลย ว้าวโอ้โหดูสิครับ อือ เราเกิดมาแล้ว โอ้ก็ มีแหลกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับอือ ดูภาพสิครับสวยงามมากเลย โอเค มาปุ๊บ มาเรามาอัพอะไรกันต่อดีกว่า อัพค่าพลังก่อนเลยโอ้ดูเลือดดีครับ ไปสักประมาณนี้ก่อนฝีเท้าในการวิ่ง speed เอาไปเอาไปประมาณนี้เลยแล้วกัน damage ห้าร้อย โอเค stamina อุ้ยเหี้ย <laughs> stamina โอ้โหเอาขนาดนี้เหรอออกซิเจน อ่าประมาณนี้เลยแล้วกัน น้ำหนักอ่าน้ำหนักนี่สำคัญเลยครับเอาประมาณสัก อ่าหนึ่งหมื่นโอเค crafting skill เอาไปประมาณสักสองร้อย สองร้อยห้าสิบเลยแล้วกัน แล้วก็ fortitude ประมาณสักสิบโอเคไป ไปเลย ดูดิว่า เราจะรอดตรงนี้ไหม อืม เฮ้ย วอวอกาโลนี่ภาพสวยงามมากเลยครับ อ่าอ่างั้นเรา ขอดำน้ำดีกว่าครับอุ้ย มาตั้งแต่แรกๆเลยครับโอ้โหว่ายน้ำเลยครับอืม อุ้ยอัลฟาฉลาม อุ้ย รีบหนีรีบหนีเร็วโอ้โห ตามมาเปล่าวะ อุ้ยเชี่ยตามมาด้วยว่ายไวมากเลย อุ้ย โอ้ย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 รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นก่อนรีบขึ้นก่อนรีบขึ้นก่อนเร็ว โอ้โหโอ้ยกัดแรงนะเนี่ย ฮะ โอ้โหดูมันดิครับโอ้โหมึงมาดิ อุ้ยเหี้ยเอ้ยไม่กล้านี่หว่าเข้ามาเลยฮะ โอ้โหอัลฟาฉลามมาตั้งแต่แรกๆเลยเหรอฮะ หืมมึงอะไรมึงเอ้ยเอ้ยอือ เอาดิ โหยไม่กล้านี่หว่า อะไรอะไร เฮ้ยโอ้ยจระเข้ไล่เว้ยโอ้โหย โอ้โหมาตอนแรกนี่ก็โดนไปแล้วครับโอ้โหบ้าบอจริงๆเลย แม่งเอ้ยบ้าบอจริงๆเลย ไหน มีใครตามมาเปล่าวะ ผมไม่มีนะ อืมอยู่ไหนวะเนี่ย เราอยู่ที่ไหนกันดีเฮ้ยอะไรอะ ระเบิด เฮ้ย อย่าบอกนะอยู่ใกล้กับพวกฟรีหลอกอะเฮ้ย ไม่เอานะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าไพมอลเฟียจะมาเกิดพร้อมกันเลยครับโอ้โห เฮ้ยผมคิดว่า ด่านวอลกาโลเนี่ยมันมีพวกไอ้ ไพมอลเฟียมาเกิดง่ายมากเลยครับ ง่ายกว่าไอ้พวกไอ้คริสตัลไวเวิร์นอีกครับโอ้โห อันนี้ตัวนิ่มของพรรคนาเซียแน่นอนสีสวยอย่างนี้ อ่า สวยงามสวยงามครับ อืม เฮ้ยสวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าเฮ้ยทำไมแหล่งเหล็กมันเยอะจังเลยวะเนี่ยโดยเฉพาะหินเล็กเล็กๆนะครับมันสามารถทำอ่าเหล็กได้เยอะมากมายเลยครับ เฮ้ยพาราซอ เออตรงนี้อุดมสมบูรณ์ด้วยดีนี่หว่า ไป ตรงนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราดูเรื่อยๆครับ คงไม่มีใครมาหรอกมั้ง มีใครตามมาเปล่าวะ ไม่มีไม่มีโหตอนแรกนี่ฉลามอัลฟานี่มัน สุดๆเลยครับโอ้โห เราให้เราแข็งแกร่งกว่านี้ก่อนครับตอนนี้ขอวิ่งเล่นไปก่อนนะครับเพราะว่า อ่า มันลำบากมากเลยครับ เฮ้ยติดติดติด ไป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 โอ้ ตรงนี้น่าทำเป็นบ้านมากเลยครับโอ้โห เดี๋ยวเราจะไปดินแดนที่สวยที่สุดตรงนู้นกันนะครับอือหือ ไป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  โอ้ stamina หมดนี่หว่า โอ้ ทั้งโดโด้เล็กทั้งโดโด้ตัวใหญ่นะครับอืม เฮ้ยพี่โคมาแตก อันตรายนะครับ นี่ซากปลาเน่าก็มีครับอืม สามารถไปทำ narcotic หรือไม่ก็ไปทำไอ้ค่าสลบของพวกสัตว์ต่างๆได้เลยนะครับนี่นี่นี่มีเยอะเลยครับโอ้โห เฮ้ยสามเขานี่มันเป็นของแอนโดนากิหรือเปล่าวะ เฮ้ย ลงน้ำก่อนเลยโอ้โห เฮ้ยตัวนี้มัน อยู่ไม่สุขนี่หว่า ใช่เปล่าวะ ที่ดูเลยโอ้ยวิ่งไวมาก อันตรายมากเลยครับเฮ้ยด้านหน้ามีแองไคโลอีก แองไคโลกินอะไรกินเบอร์รี่ได้ป่ะ เฮ้ย อย่าบอกว่ามันตามมา ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งถึงขนาดนี้เลยอู้เจอบอลพักนาเซียเกิดด้วย ตรงนั้นคืออะไรอ่ะโอ้ย เหี้ย เฮ้ยทำไมสัตว์มันมาเกิดเพียบเลยวะ ไอ้ม้าหนีตัวอะไรมา เฮ้ย อย่ามาล้อเล่นนะเฟ้ย โอ้โห raptor นี่หว่าไอ้เหี้ย raptor มันมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเบอร์รี่ให้กับไอ้แองไคโลก่อนครับ ตอนแรกเราจะเอาแองไคโลก่อนเลยมา เอา เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเนี้ยไว้เลขศูนย์ไปเลยเราจะจับแองไคโลกันนะครับ แองไคโล จับได้แล้วโอเค โหเราได้เพื่อนเป็นแองไคโลแล้วครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาอัพค่าค่าพลังกันเลยโอ้โหกูจะอัพมึงให้โหดไปเลยให้ตายยากๆไปเลย เอาเลือดประมาณสัก โอเคล้านหนึ่งไปเลย แล้วก็ damage โอ้โห โอเค stamina ประมาณนี้เลยด้วยกัน อ่าน้ำหนัก โอเคประมาณนี้แหละ หุย มาตอนแรกๆเราก็จับแองไคโลได้แล้วครับ ตามมาป่ะตามมาป่ะ เออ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 ตามมาหน่อยตามมาหน่อย เดี๋ยวไปฆ่าไอดีโลกัน ไป ฆ่าอาโลกันเลย ฆ่าอาโลกันเฮ้ยอาโลโอ้ยฆ่ามันเลยโอ้ยแองไคโลจัดการหน่อยแองไคโลเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย แองไคโลตัวนี้แม่งดีว่ะ เฮ้ยแม่งฟาร์มเนื้อได้ด้วยอ่ะ โอ้โห มา เออ ขอหน่อยด้วยกันนะ เออ มา มาตอนแรกนี่โอ้โหเราได้อะไรมาเยอะเลยครับอืมดูดิดูดิเรามีอะไรบ้างหอกพิษโอเค โอเคอันนี้เลยชุด เอาชุดก่อน มีหอกอะไรอีกหอกพิษอีกเหรออันนี้ primal ใช่ไหมพวก primal อันนี้โอเคเราจับแองไคโลมาได้แล้วครับ spy card เตียงนอน เอ๊ะ point ของเรามันเต็มหรือเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมีชุดหนังเออนี่นี่นี่ชุดหนังโอเค โอเคได้ชุดหนังมาแล้วมาเดี๋ยวเราทำการ craft กันเลย craft ชุดหนังก่อนนะครับโอเคชุดหนังขาอะไรบ้างเอ้ยอิน engram อ่ะโอ้โหไม่มีเลยเหรอ engram ชุดหนัง โอเค โอเคได้ครบแล้วเฮ้ยขาดถุงมือว่ะชุดหนังเฮ้ยชุดชุดหนังขาดถุงมือเว้ยเฮ้ยลืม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 โอ้ใส่แล้วนี่ว่ะถุงมืออ่าโอเคเราใส่เลยครับเราทำการใส่เลยโอเค อืม โอเคครับได้ชุดหนังมาแล้ว มา แฮงไคโลโอ้โห สีสวยไม่พอครับโอ้เก่งมากเลยมา เดี๋ยวเดี๋ยว แองไคโลนี่มัน craft อะไรได้บ้างวะมันใช้อะไร craft ได้อะ เดี๋ยวอัพเลือดไปก่อนเลยโอเคโหดไปเลยนะ แองไคโลใช่ไหม A N K Y โอเคแองไคโลต้องการอะไรบ้างอุ้ยเหล็กเลยเหรอโอ้บ้าบอจริงๆเลยโอ้ต้องใช้ที่ขี่โอ้ยากพอสมควรเลยครับโอเคมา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  ที่นี่จะต้องเป็นบ้านของเรานะ เราจะหาบ้านใหม่ๆของเราดีกว่าปะ มาทางนี้เลยแองไคโล ตามมาเร็วตามมาเร็วตามมา โอเคตามมาอยู่ ดีนะที่ผมลงเอนโดนกิลงมาด้วยครับถ้าผมไม่ลงเอนโดนกินะโอ้ย ป่านเนี้ย จับยากมากเลยครับ คือโอ้โห โดโด้ทองคำก็อยู่ด้วยครับ ตรงนู้นก็มีคอยาวอยู่ อ้าวเฮ้ยมันอยู่ไหนแล้วติดบั๊กวะ อ้าวโอ้โหมึงมุดดินเหรอ มานี่มานี่ โอเคโอเค อยู่ตรงนี้ก่อนนะ อือหือ สวยงามมากเลยครับเฮ้ยสามเขาเลเวลเท่าไหร่ เลเวลพันสอง เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ต้องรอมันกินอีกเยอะเลยครับ อือหือ เทมยากหน่อยครับผมต้องไปฟาร์มเบอร์รี่อีกครับโอเคไป เราฟาร์มเบอร์รี่กันอีกดีกว่า โอเค เฮ้ได้ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว กิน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  กินกินกินโอเค กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆ จับจับจับ เฮ้ยโดโด้มันหนีตัวอะไรอ่ะ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่า เซิร์ฟนี้ปรับค่าพลังแม่งโหดจริงเลยครับอืม อย่างที่ผมเล่นมานะครับเซิร์ฟนี้มันก็มีพวก Primal Fear มาอยู่ครับ ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่า เฮ้ย ตรงนู้นดีโลนี่หว่าเอ้ย เราต้องรีบจับแล้ว เราต้องเราต้องรีบจับแล้วครับไอดีโลมันอยู่ครับ โอเคจับเรื่อยๆจับเรื่อยๆก่อน มันอยู่มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน จับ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  จับเรื่อยๆครับจับเรื่อยๆ โดโด้ชอบกินอะไรโดโด้ โอ้แม่งเดินไวว่ะเฮ้ยสัตว์ที่นี่แม่งเลเวลดีว่ะครับ แม้กระทั่งฉลามตอนแรกๆด้วยผมเห็นแบบ ไม่น้อยเลยครับโอ้โห มันกำลังตีกับไอ้นี่อยู่นี่หว่า โอเคโอเคเหลือมาสักสองลูกก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้วครับ ผมชอบนะครับสัตว์ของเอนโดนากิเนี่ย มัน tame ดีนะครับ อีกอันเดียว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 เราจะได้ครองมันแล้ว เรียบร้อย โอเค โอเคมานี่มานี่ โอเคอยู่นิ่งๆนะ โอเคโอเค ดูดิว่าเราสามารถคราฟอะไรได้บ้าง อยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไป เอาต้นไม้ก่อนดีกว่าเอาไม้มา เออ อุ้ย ไม้นี่ต้องใช้เท่าไหร่วะถึงจะคราฟไอ้ที่ขี่สามเขาได้เนี่ย อืม โอเค ไม้ต้องประมาณนี้ใช่ไหม เริ่มแรกแล้วก็จะลำบากหน่อยครับ โอเค มา อัพค่าพลังก่อน อัพอันนี้เลยโอ้โหเฮ้ยทำไมค่าพลังแม่งดีจังเลยวะเฮ้ยสมกับเป็นสามเขาเลเวลที่มันเป็นพันเลยครับโอ้ยจับได้นี่เป็นเลเวลสองพันกว่าเลยครับเฮ้ยสัตว์ที่นี่เลเวลแม่งแรงมากเลยครับ อืม ไทยสโนท็อปใช่ไหมอะไรนะ T R I C เหรอ T R I C โอเค มา T R I C ไทโซโนท็อป ไทโซโนท็อปก็มีหลายรูปแบบนะครับโอเคนี่เป็นของพวก Primal นี่หว่าโอเคครับเดี๋ยวเราทำการผลิตที่ขี่เลยไหนลองดูที่ว่ามันผลิตยังไงได้ขาดหนังเออ ฆ่าตัวอะไรดีล่ะ อ่าเอา แองเคโลไปจัดการดีกว่า มา แองเคโล จัดการเลย นั่นแหละ โอเค ดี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  อืม นั่นแหละโอ้โห ยอดสุดยอด โอเคโอเคเลิกตามเลิกตาม ไหนลองดูผลิตไอ้ที่ขี่สามเขาหน่อยดิลองใหม่ลองใหม่เปิดใหม่โอเคผลิตได้แล้วโอเคมาเลยมามามา โอเค อือหือ เฮ้ยนี่มัน speed แบบเดิมๆเลยนี่หว่า เราเห็นอะไรเราฆ่าหมดเลยครับ โอเคตรงนี้เราก็จะมาทำเป็นบ้านเราดีกว่า โอ้ คอยาวเพียบเลยครับตรงนี้ เฮ้ยสัตว์แม่งเกิดดีมากเลยครับ โห ตรงนี้แหละที่จะมาทำเป็นบ้านเราดีกว่า ผมคิดว่าตรงนี้ดีที่สุดแล้วครับบ้านเรา เราได้ครอบครัวมาประมาณสองตัวแล้วครับ โอเคครับ มานี่มานี่ มาทางนี้มาทางนี้เลย มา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 เออมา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  โอเค อยู่ตรงนี้ครับโอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนแรกๆมาโอ้โหลำบากมากเลยต้องเจอฉลามนี่มาไล่ตามนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ